สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่าย รถจี๊ปนะครับ 4 win นี้เห็น ขออนุญาตเจ้าของเรียบร้อยครับ ขอถ่าย คลิป เห็นบอกว่าเปลี่ยนเครื่องเป็นอีซูซุแล้วใช่ไหมครับ โอ้เป็นเครื่องใหม่ครับ อันนี้ถ่ายให้ดูครับ ผมก็เห็นรถเก่าสวยแล้วถ่ายคลิปไว้ดู
เดี๋ยวเราขับเล่นได้
บอกขับเล่นบอกไม่หวงด้วยเจ้าของไม่หวงด้วยนะครับ
เอาให้มันใช้ไง
เออ
อยู่ที่โลกไง
อ๋อแต่ก่อนอยู่พิโลกมาก่อนแล้วครับ
เห็นแล้วแกมีรถคันอื่นเนี่ย
มีหลายคัน แต่แกก็มีรถเก่าเยอะอย่างเงี้ยครับ สวยๆมาก แต่ก่อนอยู่พิษโลก อ๋อ
เข้าในวัง
ครับ อ๋อ อันนี้ทำสีใหม่
เราขับได้ขับได้
ขับได้พี่ป๋าบอกว่าขับได้ไม่ว่า เปลี่ยนเป็นเครื่องอีซูซุแล้วดูสภาพ ดูเกียร์นะครับ ดูเกียร์ โอ้พวงมาลัยนิสสัน เกียร์แบบไหนนะ มีเกียร์ low 4 win สวยครับ ให้ดูสภาพคลาสสิก มันทำสีใหม่นะครับ รถอยู่ที่น่านนะครับ วันนี้ผมก็ ถ่ายบางๆ ทะเบียนนิดนึงครับ ก็ แต่ก็เห็นบางส่วน อันนี้สภาพโดยรวมสวยงามมากครับ รถน่าจะแรงครับ เป็นเครื่องอีซูซุใหม่ ดูพวงมาลัย นี่เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูครับ นี่ดูอุปกรณ์ โอ้ ขึ้นเขาเหมาะมาก สภาพโดยรอบครับทำสีใหม่ สวยงามครับ นี่ต่อภาษีเรียบร้อยครับ คันนี้ไม่ขายครับ แต่ไว้ขี่ ชมวิวขึ้นเขาแถวน่าน นี่รถอยู่ปัวครับ สภาพโอเคเลย สวยงามถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะครับ
ขับเข้าขับเนี่ยขับไปใช้ได้หมดมันมี
เออโอ้วิ่งได้เป็นร้อยอย่างมั้งครับเนี่ย กี่ซีซีครับ
เครื่องอีซูเทอร์โบ 2008
โอ้2,800ไม่ธรรมดาแล้ว2,800อ่ะถ้า2,500ยังแรงเนาะนี่2,800อ่ะ
เจ็ด
นี่เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับ ดูสกอนคลาสสิกนี่
คันนั้นนี่อยากปล่อยคันนั้นนี่ไม่มีใครเอาเลยรถ
คันไหนคันนี้นะโตโยต้านะ
เป็นเล็ก รับโฟ
โอ้มีรถ
ถ้ามีคนสนใจบอกเดี๋ยวขายแสนนิดๆเอง
หลายคัน แล้วป่าขายอะไรคันนี้
แสนกว่านิดๆเอง
แสนกว่านิดๆโฟใช่ไหมโอ้ดูเครื่องอีซูครับ2,800เครื่องใหม่เลยวางเครื่องใหม่มีเล่มเรียบร้อย
แต่ก่อนมันอายุมากแล้ว มีเล่มเรียบร้อยหมด
แต่คันนี้ไม่ขายมั้ง
อันนี้
เก็บไว้เนาะโอ้ป่าเก็บไว้
ไปใช้เราก็ไปใช้อย่างนี้
โอเคเครื่องแรง
ทำไปเรา หมดยุคเรา จบ
สวยๆครับ นี่เก่าเนี่ยจะรุ่นนี้ประมาณสักกี่ปีแล้วเนี่ย
อุ้ยผมคิดว่าเกิน50 ปีเมื่อก่อนเป็นเหล็ก
เกิน 50 ปีเนาะ
เมื่อก่อนเป็นเหล็กไงเย็บสมัยก่อนแบบ ทหารเข้ามาแถวปัวแถว
อ๋อนี่รถทหารเลยครับดูเคาะ
เขาไปทำสีใหม่
นี่แข็งปก
ประมูลจริงๆอะเมื่อก่อนสมัยก่อนไม่กี่หมื่นหรอกโครงมันเขาซื้อโครงมา
ประมูลทหารนะใช่ไหม แต่ผมเคยดู YouTube ที่มันอยู่แถวภาคใต้เยอะมากเลย
ใช่กันเยอะ
ที่ต้นมะพร้าวอะไรเขาทำเป็นรถหมู่บ้านตุ๊จี๊ไปเลย
คือเหล็กมันดีไง
ครับ
เราเปลี่ยนเครื่องไปแล้วเดี๋ยวนี้มันเจริญแล้วไง
แต่เหล็กทั้งคันเลยเนาะ สวยครับ
โอ้ดูเบาทำไม
ก็ขอบคุณพี่เขามากครับนี่ไม่ห่วงครับแล้วก็ถ่ายรูปให้ดู ก็ไม่ขายนะครับแต่คันนี้จะขายด้านข้างนี่ขายครับ ก็ดูสภาพครับก็ขอบคุณพี่เขามากเอาใครสนใจจะแต่งรถจี๊ปก็เป็นแนวนี้ได้ครับทำเครื่องใหม่อะไรใหม่หมดเลย นี้ผมก็ถ่ายรูปให้ดูสภาพค่อนข้างดีมากครับ ตอนนี้เราก็นั่งลองขับรถครับ ก็เก็บภาพ ไว้นิดนึงครับ ก็ ก่อนจะจบทริปนี้ครับเราก็เห็นคนถ่ายบ้าง เครื่องโอเคครับเป็นเครื่องใหม่แล้วสภาพดีครับ โอ้เจ้าของบอกสตาร์ทได้เลยไม่ห่วงครับ เราก็จะลองสตาร์ทแต่เกรงใจ ก็ ถ่ายดูนะครับพลิกรถจี๊ปสวยๆน่ารักครับ ก็ดูสภาพครับถ่ายภายนอกนี่ถ่ายภายในครับ นี่กุญแจคาด้วย สามารถขับได้เลยครับก็โอเคครับ สวัสดีครับกับคลิปนี้นะครับก็ถ่ายรถจี๊ปให้ดูครับเก่าๆคลาสสิกโอเคครับสวัสดีครับ